สวัสดีครับ ผมอุ้งวัชรพันธ์พิมลเศรษฐ์นะครับ จากบริษัท Backyard แล้วก็ MEDcury นะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Health and Innovation Asia สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งจัดที่ไบเทคบางนา ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า กันยานะครับผม วันนี้เรามาพร้อมกับโซลูชันของทางบริษัทนะครับ ตัวแรกคือ MEDHIS ซึ่งเป็น Next Generation เอช ไอ เอส นะครับ ซึ่ง integrate ในเรื่องของ Medical เอ ไอ อ่าตอบโจทย์โรงพยาบาลในเรื่องของการทำงานที่รวดเร็ว และเบิกเคลมได้สูงสุดนะครับ ตัวที่ สอง HealthBiz ERP ครับ HealthBiz ERP เป็น อี อาร์ พี ที่ดีไซน์สำหรับโรงพยาบาลนะครับ ตอบโจทย์ในทุกมิติของการทำงาน Back Office นะครับ ตัวที่ สาม คือ Jivaka นะครับ Jivaka เป็น Smart Health Solution นะครับที่ integrate ในเรื่องของ Telemedicine แล้วก็ Mobile Medical Device ต่างๆ support ในเรื่องของการทำงานของเอ่อสถานพยาบาลปฐมภูมินะครับ ตัวที่ สี่ คือ BYpass RPA นะครับ เป็น RPA สัญชาติไทยที่เราพัฒนาขึ้นมาในบริษัท และเอ่อ implement ให้ทางหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการสถานพยาบาล ธุรกิจ healthcare หรือธุรกิจอื่นใดที่สนใจในโซลูชันของเรานะครับ เข้ามาพูดคุยกับทีมงาน Backyard และ MEDcury ได้ที่บูธ สี่ ซี หนึ่ง สอง นะครับ ได้ทั้ง สาม วันเลยนะครับ แล้วพบกันครับผม